ตลาดในปีปีหน้านะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็วันนี้นะครับจะประกอบไปด้วยเดี๋ยวให้ดูแนวโน้ม e-commerce นะครับซึ่ง แล้วก็มาดู ตัววันนี้ผมจะพูดเทรนด์ e-commerce ปีหน้านะครับ มันจะมีอะไรบ้างนะฮะซึ่งหลายๆอันน่าสนใจมากเลยนะครับแล้วก็ไอตัวรูปแบบการตลาดออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นการตลาดแต่ละตัวเนี่ย ผมจะพูดถึงเรื่องหลายๆตัวเรื่อง Facebook นะครับเรื่องตัว Google AdWords เรื่องตัว Google ตัว Google ปรับอัลกอริทึมตัวใหม่นะครับมันอาจจะ advance นิดนึงแต่จะพยายามพูดให้มันง่ายๆหน่อยแล้วกันนะครับ ในห้องนี้ไม่ทราบว่าแต่ละคนนี่มีพื้นฐาน มีใครที่ทำธุรกิจขายของออนไลน์อยู่บ้างครับคุณกิติพัฒน์ยกเลยนะอ่ะโอเคงั้นพอรู้อยู่แล้ว ระดับหนึ่งผมพูดเรื่อง อ่ะใครที่ยังไม่ได้เคยขายของออนไลน์เลยครับยกมือ เอาเราสิครับอันนี้เราท้าทายแล้วกันนะ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวผมจะพยายามพูดให้มันง่ายหน่อยแล้วกันนะครับ มีใครทำการตลาดบน Google อยู่แล้วบ้างไหมครับ มีไหมฮะโอเคมีใครทำพวก Search Engine Marketing ปรับแต่งเว็บอยู่แล้วบ้างไหมฮะ โอเคต้องพอรู้นะครับเดี๋ยววันนี้จะพยายามปูแล้วกันนะครับ ซึ่งไอ้สไลด์ส่วนนี้มันยังไม่มานะครับมันอยู่ที่บ้านอยู่นะฮะเดี๋ยวรอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมันกำลังมานะครับ ถ้าเกิดผมเข้าใจถูกนะว่ามันกำลังมานะครับ อันที่สามครับทำยังไงให้คุณขายได้เร็วครับจะมาพูดถึงปัจจัยหลายๆตัวครับในการวิเคราะห์ว่าทำยังไงให้ยอดขายขายได้เร็วนะฮะ แล้วก็ จะช่วงสุดท้ายครับช่วงบ่ายก็คือเราจะคุยกับผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ครับว่าทำยังไงเขาถึงทำสำเร็จได้นะครับฉะนั้นแนวโน้มวันนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะ ลองมาดูเทรนด์แนวโน้มปี สองพันสิบสี่ ตอนนี้ปัจจุบันนี้ที่ในห้องนี้มีหลายๆคนขายของอยู่นะครับมีท่านไหนขายอะไรบ้างเอ่ยขายอยู่ไหมฮะ กล้องติดรถยนต์
ขาย
ร้านชื่อร้านอะไรครับ
ไม่มีชื่อร้าน
ไม่มีชื่อร้านก็ขายอยู่ที่ไหนครับ ขายอยู่ฟอร์จูนนะครับแล้วที่ร้านก็เป็นตู้ ไม่มีชื่อร้าน
ค่ะ
โอ้แย่แล้วเนี่ยมีข้อหนึ่งครับที่ผมจะพูดกันคือเรื่องแบรนด์ครับ ไปร้านไหนร้านตู้ที่ฟอร์จูนเอาละมึง มีอยู่ยี่สิบตู้กูจะซื้อตู้ไหนดีวะเนี่ยใช่ไหมครับฉันต้องมีแบรนด์นะครับไม่ทราบว่าชื่อเล่นชื่ออะไรครับ จ๋าครับมาแล้วครับชื่อแบรนด์มาแล้วครับ จ๋าโมบาย <laughs> ง่ายๆนะโอเคฉะนั้นเดี๋ยววันนี้มาดูเทรนด์นะครับว่ายังไงบ้างเอ่ยนะครับ หนึ่งครับเอ่อ เทรนด์ที่จะเกิดขึ้นในปีข้างหน้าเนี่ยนะครับเราพูดได้เลยว่าไม่ใช่ปีข้างหน้าปีนี้มันเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วคือปีนี้คือในแง่เรื่อง mobile commerce ครับ ผมเชื่อว่าในห้องนี้ทุกๆคนใช้อินเทอร์เน็ตผ่านโทรศัพท์มือถือ บางคนใช้เป็นหลักก็ละ หรือเป็นแท็บเล็ตถูกไหมครับฉะนั้นแนวโน้มของ mobile commerce มันเกิดขึ้นมาแล้วจริงๆนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขให้ดูนะครับว่าในแง่ของ การใช้งานนะครับเห็นว่ามีเส้นอยู่สองเส้นนะครับเส้นสีแดงเส้นสีฟ้าคือการใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่าน ผมใช้คำว่าคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะแล้วกันเป็นพวกเดสก์ท็อป นะฮะ แล้วก็จะสังเกตว่าสีแดงเนี่ยคือการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับผ่านโทรศัพท์มือถือซึ่งมันมาบรรจบตัดกันประมาณปี สองพันสิบสาม พอดี ฉะนั้นปัจจุบันนะครับปีนี้เนี่ยนะครับเป็นปีที่พูดได้เลยว่าอินเทอร์เน็ตการใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่านมือถือ จะเกิดจะแซงหน้าคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหมดแล้วนะครับนะฮะโอเค ผมเพิ่งเขียนบทความลงกรุงเทพธุรกิจเมื่อเมื่อเมื่อเช้านี่นะครับ พูดถึงเรื่องวิธีการขยับตัวเองนะครับย้ายก้นตัวเองจากธุรกิจที่เป็นคอมพิวเตอร์ปกติเข้าสู่มือถือได้ยังไงนะครับถ้าเกิดสนใจผมบทความลองไปอ่านได้นะครับอยู่ที่เว็บนะฮะอันนี้เป็น เพิ่งเขียนเสร็จเมื่อคืนนี้เองครับเดี๋ยวให้ดูแล้วกัน เอ่อ เออผมมีหนังสือด้วยนะครับชื่ออัพกบาลนะครับแต่มีน้อยมากเลยฮะ เขียนเองเกี่ยวกับเรื่องวิธีการเอาเทคนิคเทคนิคเทคโนโลยีมาใช้ในการทำการ ทำไงให้ชีวิตมันดีขึ้นนะครับ พอดีมันมีอยู่ไม่กี่เล่มเองครับฉะนั้นใครสนใจก็ซื้อได้เลยฮะ อันนี้ผมพูดถึงเรื่องอันนี้คือเป็นเรื่องที่เขียนเมื่อวานนี้เองฮะก็คือการย้าย เทคนิคการปรับ การปรับธุรกิจตัวเองเข้าสู่มือถือนะครับก็จะพูดถึงเรื่องทำไมเราต้องปรับปรับยังไงแล้วมันจะควรจะเป็นยังไงบ้างนะครับลองไปอ่านดูได้ที่เว็บนี้แล้วกันนะครับ โอเคฉะนั้นเรื่องเทรนด์ครับกลับมาเรื่องเทรนด์ก่อนเทรนด์แนวโน้มของ mobile นะครับมันมาแล้วครับฉะนั้นต่อไปการใช้งานอินเทอร์เน็ตทุกอย่างผ่าน mobile หมดแล้วคำถามคือตัวเราเองธุรกิจเราเองรองรับกับ mobile แล้วหรือยังครับ ตอนนี้มีใครมีหน้า mobile แล้วบ้างไหมเอ่ย มีไหม มีไหมฮะ People Media มีใช่ไหม มีมีหลายๆคือต้อง หลายๆคนมักจะบอกมี แล้วผมจะถามต่อว่ามีคนดูเยอะไหม มีใครดูใครรับผิดชอบอยู่ นี่มีการทิ้งสายตามาใช่ไหม มีคนดูเยอะไหมครับ ตอนนี้ People Media ทำช่อง เอส เอ็ม อี Channel เอส เอ็ม อี เต็มเลยครับเอาไปเป็น case study เลยนะครับ มีคนดูเยอะไหมฮะมีแอปด้วยใช่ปะ มีคนดูไหม
มีไหม
มีตัวเลขปะ มีตัวเลขไหมฮะคนดู ไม่ไม่รู้บางบางหลายที่มีมีแล้วแต่
เป็นแอป
เป็นแอปใช่ครับมียอดดาวน์โหลดไหมครับ
มีค่ะยอดดาวน์โหลดก็
เยอะไหม
ถ้าเกิด
ไม่เยอะเท่าไหร่ฉะนั้น เค พี ไอ เดี๋ยวผมพูดถึงผมจะพูดถึงเรื่อง เค พี ไอ ในการถามว่าถ้าเกิดเรากระโดดเข้าไปทำธุรกิจด้าน e-commerce m-commerce เนี่ยนะครับมันจะมี เค พี ไอ อยู่ไม่กี่อย่างหนึ่งก็คือจำนวนคนดาวน์โหลด ว่าถ้าเกิดเราทำแอปขึ้นมานะครับเอ่อแอปขึ้นมาเนี่ยจะมีคนดาวน์โหลดเยอะหรือน้อย แต่บางคนเนี่ยถ้าเกิดทำ e-commerce ผมพูดได้เลยว่าอย่าทำแอป เพราะถ้าเกิดคุณทำแอปขึ้นมาการทำแอปเนี่ยหนึ่งแอปใช้ใช้งบประมาณอย่างต่ำ ผมพูดอย่างต่ำนะประมาณ ห้าหมื่น ถึงแสนอย่างต่ำนะ บางแอปขึ้นไปเป็นหลายๆแสนเลยซ้ำไป และอย่างคือการที่คุณทำ m-commerce ปุ๊บเนี่ย เอ่อนี่คือตัวอย่างนะครับผมผมข้ามไว้นะฮะนี่คือตัวอย่างที่เราทำตลาด .com เนี่ยที่ผมทำเนี่ย ผมมีแอปด้วยเหมือนกันแต่แอปเนี่ยพอกดดาวน์โหลดปุ๊บ มันเป็นแค่หน้าจอครอบเฉยๆแต่จริงข้างหลังแอปมันก็คือ mobile ครับผมเรียกว่า mobile site ก็คือเป็นหน้าเว็บธรรมดาแหละแต่มันถูกบีบให้มันเป็นเวอร์ชันบนมือถือ มันคือเว็บเหรอครับ ฉะนั้นข้อดีคือในการจัดการมันจะง่ายกว่าเพราะเดี๋ยวนี้ต้องบอกยอมรับเลยครับว่าการสื่อสารในในเชิงอีคอมเมิร์ซเนี่ย ต้องบอกว่าอีเมลเป็นช่องทางที่ดีที่สุด ถูกไหมฮะคุณส่งถ้าเกิดใครเป็นลูกค้าตลาด .com คุณจะรู้เลยครับว่าในการคุณส่งอีเมลลูกค้าส่งอีเมลแต่ละครั้ง ยอดขายมันขึ้นทุกครั้งเลยถูกไหมครับคุณปฏิพัฒน์ ถูกไหมฮะอันนี้ขายราวตากผ้าคุณปฏิพัฒน์ส่งเมลไหมเดี๋ยวนี้ส่งไหมฮะ ไม่ค่อยได้ส่งแล้วใช่ไหมเห็นไหมมีใครบ้างที่เป็นลูกค้าตลาด .com แล้วส่งอยู่มีปะ ส่งไหมครับ ส่งพี่ขายอะไรครับ เฟอร์นิเจอร์หวายใช่ไหมครับส่งปุ๊บมียอดขายไหมครับ มีทันทีเลยใช่ไหมครับฉะนั้นการส่งอีเมลปุ๊บพูดได้เลยครับทุกตลาด .com เราส่งอีเมลทุกวันครับ แล้วเราส่งอีเมลเดือนหนึ่งประมาณสามสิบล้านกว่าฉบับ เราเป็นสแปมเมอร์คนหนึ่งของประเทศไม่ใช่ เราเราได้สิทธิ์ในการส่งนะครับฉะนั้นทุกครั้งที่ส่งยอดมันเข้ามาทันทีแต่ตอนนี้พฤติกรรมคนเปลี่ยนช่องทางในการอ่านอีเมลเรียบร้อยแล้วถูกปะ เดี๋ยวนี้คนอ่านอีเมลผ่านอะไรครับ มือถือ หลายๆคนน้อยคนคือผมว่าแนวโน้มที่เราอ่านอ่านอีเมลผ่านคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะมันเริ่มน้อยลงฉะนั้นพอคุณเห็นอีเมลปุ๊บคุณส่งข้อมูลไปคุณคลิกจากมือถือ แต่คุณโยนลูกค้าเข้าไปหน้าเว็บที่เป็นใหญ่โตมโหฬารปรากฏหน้าเว็บไม่รองรับอ่ะ ถูกไหมฮะฉะนั้นวิธีการคือตอนนี้ที่ผมทำคือพอลูกค้าคลิกจากหน้าอีเมลเข้ามาบนมือถือพอเข้ามาหน้าเว็บปุ๊บตัวเว็บจะจับแล้วก็รู้ว่าตอนนี้เขาคลิกจากมือถือเข้ามาเราจะเปลี่ยนให้คนเข้ามาสู่หน้าเป็นหน้ามือถือโดยเฉพาะเลยหากคุณลองเนี่ยคุณสามารถลองใช้มือถือพิมพ์เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ตลาด ดอท คอม พอเข้าไปปุ๊บระบบมันจะรู้ว่าคุณใช้มือถือเข้ามามันจะปรับให้กลายเป็นหน้าหน้าแบบนี้ได้เลยต่อไปร้านค้าจะทำแบบนี้ได้นะครับเรากำลังจะทำตัวนี้อยู่นะครับ ฉะนั้นพอมันเป็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย หน้าตานะครับเขาเรียกว่ามันถูกปรับให้เหมาะกับมือถือ สิ่งที่เราพบคือการส่งลูกค้าเข้าไปที่หน้ามือถือกับส่งลูกค้าไปหน้าเว็บธรรมดาลูกค้าใช้มือถือนะครับ อัตราการขายหรือว่า conversion rate นะครับ การส่งลูกค้าไปหน้าเวอร์ชันมือถือดีกว่ามากเลยทีเดียว ยอดขายต่างกันคนละเรื่องเลยเพราะบางทีเราส่งไปหน้าเว็บปกติหน้ามันใหญ่มากกดไม่ได้ บางฟังก์ชันไม่ไม่รองรับบนมือถือนะครับฉะนั้นมือถือต้องกลับมาดูให้ดีนะครับ โอเค อันนี้เป็นภาพผมพูดหลายหลายงานแล้วนะครับก็ให้ดูว่าตอนนี้แนวโน้มมันมาจริงแล้วล่ะนะครับปี สองพันห้า นะครับเหตุการณ์ที่ตอนพระสันตะปาปามารับมามารับรางวัลนะครับคนใช้มือถืออยู่คนเดียวแต่ปัจจุบันตอนนี้มือถือเยอะมากมือถือกลายเป็นช่องทางหนึ่งนะครับและผมพูดได้เลยว่ามันกลายเป็นมันจะกลายเป็น เทรนด์ที่แนวโน้มต่อไปเนี่ยคนไทยพอพูดถึงเรื่องเมื่อก่อนเราบอกเฮ้ยใช้อินเทอร์เน็ตนะทุกคนจะพูดถึงเรื่องคอมพิวเตอร์ แต่ปีหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องพอพูดใช้อินเทอร์เน็ตปุ๊บทุกอย่างเป็นมือถือไปแล้วฉะนั้นคิดอะไรทำอะไรจะสื่อสารกับลูกค้าอะไรคิดว่าทำยังไงผ่านมือถือดีกว่า นะครับฉะนั้นหน้าจอจะเล็กลงทุกอย่างนะฮะ เอ่อนี่คือสิ่งที่เราทำครับ ตอนนี้ที่ผมทำอยู่ก็จะมีในรูปแบบร้านค้านะครับ หากร้านค้าในตลาด .com อยากเข้าหน้าเว็บตัวเองเป็นเวอร์ชันมือถือ ก็จะพิมพ์คำว่า เอ็ม ดอท ตลาด ดอท คอม สแลช ช็อป แล้วก็ slash ชื่อร้านคุณเอง คุณจะเข้าสู่หน้าเว็บคุณที่เป็นเวอร์ชันที่เป็นบนมือถือนะครับ ก็จะสามารถให้ลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้าจ่ายเงินนะครับ จ่ายด้วยบัตรเครดิต ใช้เงินใช้แต้มสะสมแต้มอะไรทุกอย่าง ใช้ได้เหมือนบนเว็บเลยทุกอย่างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเห็นล่าสุดผมทางตลาด .com เราเพิ่ง launch ตัวแคมเปญที่เป็น ไลน์ เห็นนะสติ๊กเกอร์ ไลน์ นะครับ เราไปซื้อแคมเปญกับ ไลน์ นะฮะ มีใครโหลดหรือยังครับ ที่เป็นแพนด้านรกที่แบบน่ารักน่ารักนะฮะนะ แล้วก็เราใช้เงินหลายล้านเลยนะ เห็นไหมฮะ สติ๊กเกอร์ที่คุณเห็นกันเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เหมือนเขาเพิ่งส่งมา เรา เนี่ย อันนี้เป็นแคมเปญที่เราขึ้นบน ไลน์ นี่คือตุ๊กตาตัวนี้ เข้าไปใน ไลน์ แล้วดาวน์โหลดได้เลยนะครับ การที่จะมีสติ๊กเกอร์แบบนี้ได้เนี่ย ไม่ได้ฟรีนะ เราใช้เงินไปประมาณเกือบห้าเกือบหกล้านนะครับ กับการซื้อไอ้คือกับการในการการทำให้ไอ้ตัวนี้มันคือตัวนี้เราออกแบบเองนะครับ แต่การที่เราได้สิ่งในการที่เราไปทำเอาสติ๊กเกอร์เข้าไปแปะ แล้วเชื่อไหมครับว่าหลังจากที่เรา launch ตัวสติ๊กเกอร์นี้ออกไปในวันแรกคืนเดียวนะครับภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง มีคนดาวน์โหลดสติ๊กเกอร์นี้ สามจุดสอง ล้านคนครับ เรากลายเป็นสติ๊กเกอร์ที่มีคนยอดดาวน์โหลดสูงสุดในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนนี้เรามีประมาณ ห้า ล้านคนแล้วอยู่ในมือ เมื่อวานวันแรกวันวันวันแรกที่เราได้มาผม launch แคมเปญออกไปใน ไลน์ สติ๊กเกอร์นะครับ เป็นขายของนี่แหละนะครับ ขายของผ่าน ไลน์ เนี่ยฮะ ผมส่งข้อความไปใน ไลน์ ครับ เชื่อไหมครับ ผมส่งไม่รู้มีร้านไหนเข้าไปในแคมเปญ ไลน์ บ้างไหมฮะ มีไหม ผมส่งออกไปหนึ่งประมาณสินค้าสี่ชิ้นครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ยอดขายออกไปประมาณ สามถึงสี่ร้อย ออเดอร์ครับ เพราะมีคนประมาณ ห้าหกหมื่นคนคลิกเข้ามาที่เว็บผ่านช่องทางบนมือถือ ผ่าน ไลน์ นะครับ เราทำเป็นหน้าเวอร์ชันบนมือถือไว้ แล้วสั่งซื้อทันที ยอดประมาณ สามถึงสี่ร้อย ออเดอร์ ที่เราทำก็คือตัว เอ่อ เดี๋ยวให้ดูนะ ผมมี ไลน์ อยู่เดี๋ยวผมดูของตลาดก่อนนะ เอ่อ มีไหมเอ่ย เอ่อ หาก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเค อันนี้คือตัว ไลน์ นะครับ เหมือนภาพจะไม่ขึ้นเลยนะฮะ โอเค ไม่เป็นไรครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือยอดขายทะลักเข้ามา ไอตัว power bank ครับ ตัวที่เก็บไอประจุไฟฟ้าครับ ออกไปประมาณ สามถึงสี่ร้อย ตัวครับ ในช่วงเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนร้านค้าบอก แล้วเราเราส่งเข้าไปอีกร้านหนึ่ง ขายเป็นน้ำหอมครับ น้ำหอมนี่ทะลักแบบขายจนไม่รู้ยังไงเลยครับ ฉะนั้นเห็นว่าตอนนี้ช่องทางการเข้าถึงลูกค้าเนี่ย มันคือช่องทางมือถือนะครับ ฉะนั้นลองดูว่าเราเองจะปรับตัวยังไง เรามี ไลน์ อยู่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าการซื้อ ไลน์ มันไม่ใช่ มันการจะมีสติ๊กเกอร์ได้มันใช้เงินค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ฉะนั้นเรามีวิธีการอย่างเช่นเรามี ไลน์ เราทำไงให้ลูกค้าซื้อของแล้วมาเชื่อมโยงกับเราขอ ไลน์ เข้าไว้ connect เข้าไว้สร้างเป็นกลุ่ม นะครับมันเหมือนกับอีเมลครับถามว่าอีเมลมันดียังไงอีเมลคือเราส่งข้อความหาลูกค้าได้เช่นเดียวกันครับ ไลน์มันคือการส่งข้อความหาลูกค้าได้ด้วยเช่นเดียวกัน หาทำพยายามหาทุกช่องทางที่เราเข้าถึงลูกค้าได้ครับเราช่องทางอีเมลช่องทางที่น่าสนใจที่สุดนะตอนนี้ แล้วก็ในแง่ของการทำการตลาดนะครับในตอนนี้ที่เราทำอยู่นะฮะสิ่งหนึ่งที่บอกได้เลยว่าถ้าเกิดคุณจะทำการตลาดผ่านทางโทรศัพท์มือถือและโดยเฉพาะเป็นการขายของ นะฮะหนึ่งก็คือที่เราทำเนี่ยผมส่งข้อมูลสินค้าไปแต่บางทีเราต้องดูว่าบางทีเราส่งข้อมูลสินค้าไปทางมือถือเนี่ยลูกค้าอยากได้หรือเปล่า บางทีเราต้องมีแคมเปญอะไรบางอย่างครับเช่นผมทำพิเศษมีคูปองลดราคานะครับเพราะบางทีเราส่งสินค้าปกติไปลูกค้าเห็นลูกค้าไม่อยากซื้อหรอกแต่ถ้าเกิดคุณสามารถทำเข้าไปปุ๊บมีโปรโมชั่นเฮ้ยตอนนี้เรามีสินค้าจัดหมวดหมู่ขึ้นมาพิเศษลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วส่งไปหาลูกค้าให้ลูกค้าคลิกเข้ามาที่หมวดหมู่นี้ได้เลย มันจะมีการโน้มน้าวลูกค้ามากกว่าที่จะเขาเรียกว่าขายสินค้าปกตินะครับแล้วผมเชื่อว่าถ้าเกิดคุณส่งไปแล้วคุณมีลูกค้าเยอะเพียงพอเนี่ยยอดขายจะมาทันทีนะครับ แล้วพยายามเขาเรียกว่า segment กลุ่มลูกค้านะครับแบ่งกลุ่มลูกค้าให้ชัด ว่าลูกค้าคุณเป็นใครอายุเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวผมมีพูดเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะเป็น ส่ง ให้มั่นใจครับว่าส่งแล้วถึงลูกค้าแน่นอนอีกอันนึงที่ผมใช้คือตอนนี้ผมทำระบบอีเมลขึ้นมาตัวหนึ่งก็คือส่งผ่านเป็นอีเมลส่งไปหนึ่งฉบับแต่เมื่อคุณเปิดด้วยคอมพิวเตอร์เปิดด้วยแท็บเล็ตมันจะบานออกแต่เมื่อคุณเปิดด้วยเขาเรียกว่าเปิดด้วยมือถือมันจะถูกหุบออกกลายเป็นมันจะกลายเป็นยาวๆอย่างนี้ได้เลยครับเราเรียกว่าเป็น responsive ก็คือสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามขนาดของตัว ตัวของอุปกรณ์ นะครับฉะนั้นไอ้แนวโน้มแบบนี้มันมาแล้วล่ะครับแต่เพียงแต่ว่าการทำหรือการออกแบบสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะมีชั้นเชิงมากกว่ายากกว่าการส่งอีเมลปกติไป นะครับซึ่งแล้วผลผลที่เราเห็นได้รับได้ชัดคือพอเราส่งอีเมลออกไปแล้วเป็นอีเมลที่เป็นลักษณะสามารถปรับแต่งได้ปรับตัวเองได้ตามขนาดของอุปกรณ์เนี่ย ยอดการเปิดดีขึ้นเยอะยอดการคลิกดีขึ้นเยอะและยอดขายดีขึ้นเยอะมาก ฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีทีมงานบางบางคนมาจากองค์กร คุณส่งอีเมลคุณบอกทีมคุณเลยครับให้ไปศึกษาเรื่องเรื่อง responsive คือการปรับแต่งนะครับเขาเรียกว่า responsive design การการเรียกว่าออกแบบการสื่อสารนะครับทำยังไงให้มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามขนาดของอุปกรณ์ เพราะตอนนี้สื่อสารสื่อที่คุณส่งออกไปหนึ่งอัน บางคนเปิดผ่านมือถือบางคนเปิดผ่านแท็บเล็ตบางคนเปิดผ่านคอมพิวเตอร์ฉะนั้น สื่อมันต้องมีความยืดหยุ่นนะครับโอเคอันนี้ ทีนี้ในแง่มือถือครับผมพูดรวมนิดนะฮะ หนึ่งในแง่ของเราเองเนี่ยการเติบโตมือถือผมผมที่ผมพูดถึงตัวเองเพราะว่าเราเห็นข้อมูลตรงนี้เองนะครับยอดขายผ่านมือถือเราโตขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงปีในช่วงปีที่แล้วกับปีนี้นะครับแล้วก็การซื้อของนะครับนี่คือของปีที่แล้วเห็นว่ามือถือมันโตขึ้นประมาณนี้นะครับแต่ปีนี้เนี่ยการซื้อหรือช้อปปิ้งนะครับผ่านโทรศัพท์มือถือมันโตขึ้นมาอย่างที่บอกว่าแบบโตยกขึ้นมาอย่างมากเลย สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือ ตอนนี้ยอดขายผ่านมือถือผมนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เชื่อไหมครับว่าในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมายอดขายผ่านมือถือผมโตขึ้นไปประมาณเกือบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่าอะไรครับ ไลน์ ครับ เราส่งเข้าไปใน ไลน์ ตอนนี้ยอดคนเข้าเว็บเราเกือบประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงอาทิตย์นี้นะครับ เกิดจากมือถือทั้งนั้นเลยครับ เพราะเรามีช่องทางในการเข้าถึงลูกค้าได้ดีมากนะครับ จากเดิมเมื่อก่อน เมื่อประมาณเดือนที่แล้ว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มาแล้วครับ <laughs> โอเค นี่คือยอดคนเข้าเห็นไหมฮะ เมื่อก่อนใช้มือถือ สามสิบเก้า นะครับ แล้วก็ใช้ พี ซี หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงวีคนี้มันขึ้นไปประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ แล้วก็ตอนนี้ operation นะครับ คือคนที่ใช้อุปกรณ์ตัวไหนนะครับ ยี่ห้ออะไรเข้ามาจะเห็นว่า Android อยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ iOS หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นคนนิยมใช้ตัว ของตัว Apple มากกว่านะครับ ในการซื้อนะครับ ถึงแม้ Android จะเป็นอุปกรณ์ที่มีคนใช้เยอะก็ตาม แต่คนยังใช้นิยมใช้ iOS นะครับ เข้ามาช้อปปิ้งมากกว่า แต่เมื่อเปรียบเทียบแล้วนะครับ การเติบโต iOS นะครับ เมื่อปีที่แล้วกับปีนี้จะเห็นว่า iOS โตขึ้นมา สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ คือคนใช้ตัว Apple นะครับ เข้ามาช็อปโตขึ้นมา สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่คนใช้ Android นะครับ เข้ามาซื้อสินค้าโตขึ้นมา หนึ่งพันสองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นแนวโน้มตอนนี้ Android มาแรงมากเลย นะครับ แต่ถามว่าถ้าเกิดคุณทำเป็น Mobile Site คุณไม่ต้องสนหรอกมันจะเป็น Android จะเป็น iOS เพราะว่ามัน support หมด
พี่เขามาสองคนน่ะ
แต่ถ้าคุณทำแอปขึ้นมาเอาละปวดหัวแล้วครับ ต้องทำแอป for